สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบออกแบบหรือวาดภาพเนาะ ZKEENZ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เจ้าของเป็นคนไทยนะคะ จะเปิดโอกาสให้คุณสามารถนำผลงานของคุณนะคะ ไปเป็นส่วนหนึ่งในสินค้าได้นะคะ หรือเปิดหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการสมัครนะคะ เบื้องต้นนะคะ เพื่อเปิดหน้าร้านกับ ZKEENZ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือค้นหาคำว่า ZKEENZ และคุณก็มาที่เว็บไซต์นี้ คลิกเข้าไปเลยนะคะ จะปรากฏหน้านี้ค่ะ โอเค พอคุณมาที่หน้าแรกนี้แล้วนะคะ ให้ไปที่สมัครสมาชิกค่ะ เพื่อเตรียมเปิดหน้าร้านของคุณ พอคลิกเสร็จก็จะปรากฏหน้านี้ นี่ค่ะ ก็จะมาหน้าสมัครสมาชิก คุณก็ใส่เลยค่ะ ชื่อหรือนามปากกา อีเมล เบอร์ติดต่อ รหัสผ่านและรหัสยืนยันของคุณ พอเสร็จสรรพเรียบร้อย คุณก็มาคลิกที่สมัครสมาชิกนะคะ พอคลิกแล้วมันก็จะปรากฏหน้านี้ คุณก็จะมาหน้าแรกนะคะ มาหน้าแรกของคุณ โดยแน่นอนคุณจะยังไม่มีรูปโปรไฟล์ตรงนี้หรอก เดี๋ยวคุณจะต้องไปจัดการใช่ไหมคะ พอดีของเรามีอยู่แล้ว ทีนี้คุณก็ไปที่หน้านี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างในหน้าเดียวกันนะ ก็จะมี option ออกแบบ ร้านของฉัน ผลงานของฉัน การสร้างรายได้ การติดตาม การถอนเงิน ตั้งค่าบัญชี และออกจากระบบ เพราะฉะนั้นอันดับแรกแน่นอนคุณต้องไปตั้งค่าบัญชี คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคุณคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะปรากฏหน้านี้ นี่ค่ะ ตั้งค่าบัญชีนะคะ รูปโปรไฟล์ค่ะ คุณก็อัปโหลดรูปโปรไฟล์ที่คุณต้องการนะ แล้วก็มี username นะคะ มีนามปากกา เบอร์ติดต่อ แล้วก็ Instagram ของคุณ อันนี้ก็คือเป็นทางเลือกถ้าคุณมีหรือต้องการที่จะโปรโมทไปในขณะเดียวกัน หรือต้องการที่จะให้เป็นช่องทางหนึ่งอะเวลาคนที่เขามาเยือนหน้าร้านของคุณใน ZKEENZ เนี่ย เขาก็จะเห็นโอเค ไปดูซิคุณมี Instagram ใช่ไหม เขาก็จะแบบคลิกไปดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณนะคะ พอเสร็จปุ๊บคุณก็อัปเดต คลิกอัปเดตนะคะ โอเค ทีนี้ก็กลับมาหน้าเดิมหน้าแรกนะคะ พอเวลาคุณอัปเดตคุณก็จะเห็นว่ารูปโปรไฟล์ของคุณก็จะปรากฏนะคะ ทีนี้พอเราตั้งค่าเสร็จแน่นอนค่ะ สิ่งสำคัญเนาะ คุณจะต้องส่งผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ การวาดภาพของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่นี่ค่ะ มุมบนขวามือ หรือคุณก็สามารถคลิกตรงนี้ได้ด้วย นี่ค่ะ ออกแบบนะคะ ตรงออกแบบแล้วก็หรือมุมบนขวามือก็ได้นะคะ คลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้านี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ นะคะ โดยนะคะคุณสามารถไปดูสินค้าเพิ่มเติมโดยคลิกตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะปรากฏให้เห็นว่ามีเสื้อแล้วก็มีถุงผ้า ก็คือในวันที่คลิปออกวันนี้นะ ตอนนี้เขามีสินค้านะคะอยู่ สองอย่างก็คือเสื้อและก็ถุงผ้า ในอนาคตนะคะทาง ZKEENZ เขาก็อาจจะเพิ่มสินค้าอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวคอยดูต่อไปเนาะ โอเค ทีนี้เลื่อนลงไปค่ะ นะคะ ก็ไปดูฟังก์ชันอื่นก็จะมีสีขาวแล้วก็สีดำ ต้องบอกว่าตอนนี้จะมีสีให้เลือกอยู่2สี นะคะ มีอัปโหลด ซ่อนกรอบ กลับด้าน นะคะ ชื่อผลงาน แรงบันดาลใจ เลือกสี แล้วก็แท็กที่เกี่ยวข้อง นะคะ อันดับแรกเลย คุณก็ไปคลิกที่อัปโหลด คลิกที่อัปโหลดเขาก็จะไปที่โฟลเดอร์ของคุณ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ภาพหรือไฟล์งานที่คุณได้ออกแบบเอาไว้นะคะ โดยไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เป็นผลงานของเราเองนะคะ ก็ไปคลิกนะคะ อัปโหลดนะคะ โดยที่ ก็ดูว่า ขนาดเนาะเนี่ย ที่เขา แนะนำไว้ก็คือมากกว่า 3,500 คูณ 4,900 พิกเซลอะไรเงี้ย เพราะนั้นขนาดภาพก็เช็คดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะอัปโหลดนะคะ แล้วก็มาใส่ชื่อผลงาน แรงบันดาลใจ แล้วก็เลือกสี นะคะ แท็กที่เกี่ยวข้อง ก็ดูว่าสินค้าที่คุณอัปโหลดเป็นภาพวาดเกี่ยวกับอะไร เป็นงานออกแบบเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใส่แท็กให้สอดคล้องกัน ทีนี้เลื่อนลงไปค่ะ ในหน้าเดียวกันนะ ก็จะเป็นเงื่อนไข ข้อตกลงต่างๆ ก็อ่านให้เรียบร้อยนะคะ พอมั่นใจเสร็จปุ๊บก็คลิกส่งผลงานตรงนี้เลยค่ะ คลิกส่งผลงาน เราจะรอให้ทาง ZKEENZ เนี่ยนะคะ เขาอนุมัติก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ เขาก็จะอนุมัติตอบกลับมาผ่านอีเมลของเรานะคะ ที่เรา ใส่ไว้ในตอน หน้าของโปรไฟล์หน้าบัญชีเรานะคะ โอเค ทีนี้ถัดไปค่ะ กลับมาที่หน้าแรกก่อน กลับมาที่หน้าแรกนะคะ ก็ขอเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราควรจะไปเช็คไปดูเพิ่มเติม หน้าร้านนะคะ ร้านของฉัน หน้าร้าน ทีนี้พอคุณไปที่หน้าร้านนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ พอคลิกเสร็จจะปรากฏหน้านี้ อันนี้ก็คือหน้าร้านของคุณนะคะ ก็จะปรากฏสินค้าแบบนี้ ปรากฏชื่อร้าน นะคะ แล้วก็นี่คือ Instagram ของคุณนะคะ โอเค เพิ่มเติม นะคะ ก็คืออันนี้ยังอยู่ในหน้าร้านนะคะ โดยหน้าร้านเนี่ยเขาก็จะมี topic ชื่อสินค้า แล้วก็มีราคาของสินค้าแต่ละชิ้นนะคะ ว่ากี่บาท นะคะ โอเค ทีนี้ถัดไป ถ้าคุณต้องการที่จะดูผลงานบ้าง ไปที่หน้าร้านและไปดูผลงานสิ ผลงานของเราคุณก็คลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้านี้ค่ะ นี่ ผลงานของฉัน นะคะ ผลงานของฉันก็เลื่อนไปค่ะ อันนี้คือปรากฏผลงาน คุณสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับหน้าร้านต่างกันที่ไม่มีราคาบอก แล้วก็จะพิเศษก็คือจะมีคำว่าแก้ไขแล้วก็ลบสินค้า เห็นไหมคะ ก็คือให้เราเช็คดูค่ะว่า เราต้องการแก้ไขสินค้าชิ้นไหนหรือเปล่า หรือต้องการจะลบสินค้านั้นๆ คุณก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ในแต่ละ choice ที่เขามีให้เลือกมาเนี่ยนะคะ โอเค ทีนี้ถัดไปค่ะ ถัดไปนะคะ ก็คือจะพาไปดูการถอนเงิน ออกแบบแล้วร้านของฉันผลงานของฉันแล้วนะคะ ก็คือส่วนที่น่าสนใจและสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือการถอนเงิน ก็มาคลิกที่การถอนเงิน คลิกเข้าไปค่ะ จะปรากฏหน้านี้ เห็นไหมคะ แจ้งถอน คุณสังเกตค่ะว่า เนี่ย ที่จริงหน้าเนี้ยปรากฏบ่อยมาก ตรงคำว่าโอนเข้าบัญชีเนี่ยนะคะ โอเคนะ คุณก็คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปที่โอนเข้าบัญชี ก็จะปรากฏหน้านี้ค่ะ บัญชีธนาคาร เลขบัญชี ชื่อบัญชี ธนาคารอะไรก็ว่าไป ทีนี้เราจะต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์โดยตรงของเราเนี่ยในการถอนเงินยังไม่มีกับ ZKEENZ เลยนะคะ เพราะยังขายไม่ได้เลย <laughs> นะคะ ยังขายสินค้าไม่ได้หรอกค่ะนะคะ แต่จะบอกว่าจากการที่เราได้เข้ามาสมัครแล้วก็ลองเช็คหาอะไรแล้วเนี่ย คือทาง ZKEENZ เขาไม่ได้ให้เราอะ ใส่เลขบัญชี เพื่อที่จะฝังไว้ในบัญชีหรือฝังไว้ในระบบเลยซะทีเดียวอะนะคะ แต่เรารู้สึกว่าก็คือจะเป็นการใส่บัญชีทุกครั้งที่เราจะทำการถอนนะคะ พอใส่เสร็จเนี่ยเราก็คลิกตรงนี้เพื่อทำการถอนอะไรเงี้ย แต่เราไม่มั่นใจนะว่าสมมุติว่าเรามีเงิน 1,000 บาท สมมุติเราจะถอนเงิน 1,000 บาทเนี่ยนะ พอเราใส่บัญชีเป็นการใส่บัญชีเลขบัญชีตรงนี้ครั้งแรกเลย แล้วก็ทำการถอนเงิน 1,000 บาทนั้นน่ะ เราไม่แน่ใจนะว่าครั้งแรกที่เราใส่ข้อมูลตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้ จะ ฝังไว้นะคะ หรือว่าจะอยู่ในระบบไปเลยหรือเปล่า หรือว่าจะต้องทำการใส่ข้อมูลทุกครั้งที่จะถอน เพราะฉะนั้นใครที่มี ความรู้ตรงนี้นะคะ หรือมีประสบการณ์ตรงนี้ก็สามารถแบ่งปันกันได้นะ แต่โดยส่วนตัวเรามองว่ามันก็ไม่ได้ใช่ปัญหาอะไร ถ้าเราจะต้องใส่เลขบัญชีทุกครั้งที่เราจะถอนจริงไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะมันก็คือบัญชีของเราอะ มันเป็นส่วนตัวของเรานะคะ เราคือคนที่จัดการบัญชีนั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นเราจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะใส่บัญชีทุกครั้งที่ถอนก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกนะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญส่วนสุดท้ายนะ ในเรื่องของการจัดการบัญชีของเรานะ โอเค ทีนี้เราไปดู นี่ค่ะ ไปดูหน้าแรกของ ZKEENZ ซิอันนี้ไม่ใช่ส่วนของบัญชีหรือหน้าร้านของเรานะคะ แต่ว่าเป็นหน้าแรกของ ZKEENZ เลย หน้าแรกของ ZKEENZ เขามีอะไรบ้างนะคะอ่ะเนี่ยเขาก็มีเนี่ยลายทั้งหมดฮาโลวีน การเมืองล้อเลียน วัคซีน น้องแมว น้องหมา ปลาวาฬ ความรัก คำคม minimal street นะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าที่จริงสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเอาไปเป็นแท็กได้เลยนะ เวลาคุณจะโพสต์ นะผลงานของคุณนะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ติดกระแสรายวันนะ ก็จะมี การแบ่ง ทำเป็น category นะคะว่า มีสินค้าอยู่ในโซนไหนส่วนไหนบ้าง การติดกระแสรายวันถัดมา มีสินค้าแนะนำสำหรับคุณ โอเค มีอะไรบ้างแนะนำสินค้าที่ได้รับความนิยม นะคะ เสื้อมาใหม่ อันนี้ก็คือเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ในหน้าเดียวกัน ถุงผ้า นะคะ มีถุงผ้า แล้วก็ด้านล่างสุดส่วนสุดท้ายก็คือจะฝากไว้ ถ้าคุณมีอะไรเพิ่มเติมที่จะสอบถาม คุณก็นี่เลยค่ะ เพิ่มไลน์ไปถามกับ ZKEENZ เขาได้เลยนะคะ ติดต่อเราค่ะนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ค่ะ การ แบ่งปันวิธีสมัครเบื้องต้นกับ ZKEENZ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของคนไทยเลยนะคะ เราต้องบอกว่าสะดวกมากๆ ง่ายมากๆนะคะ เพราะมีเป็นภาษาไทยรองรับ แล้วก็เราสามารถเข้าใจได้ชิวๆง่ายๆเลย มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าการใส่ข้อมูลเพื่อทำการ รับเงินรับรายได้ต่างๆ ก็สะดวก เรามีบัญชีของไทยเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก ZKEENZ ไว้อีกหนึ่งเว็บไซต์ของ POD นะ POD นะคะ ที่ จะช่วยให้คุณนะคะ ลองเปิดร้านนะคะ ขายผลงานของคุณนั่นแหละนะคะ ผลงานออกแบบหรือวาดรูปต่างๆของคุณนะคะ โดยที่คุณอาจจะแบบ ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ โดยที่คุณสบายใจกับการที่จะต้องไปเสี่ยงลงทุนนะคะ ก็ลอง นะคะ ลองสมัครเว็บไซต์เหล่านี้ดูนะคะ ยังไงก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำนะคะ มีผิดพลาดตรงไหนนะคะ หรือมีข้อแนะนำคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดสิ่งที่เราตอบได้นะคะ เราก็จะตอบ ถึงแม้ตอบไม่ได้ก็ตามเถอะ ก็จะพยายามช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เอามา แบ่งปันนะคะ โอเค ยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ฝากติดตามคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ